เออเอาเลือกเอามานี่โอ้เอานั่นบ่ <laughs> ได้ลูกทุนหวยพี่น้อง โอ้ ได้กินยังอยู่บ่นี่เออนี่ อย่าพาผู้ชายให้ก่อน อ้าวแทงแทงนี่ โอ้ย อ้าว <laughs>
มันบ่เป็นแล้วนี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อ มื้อนี้กลับมาพบพ่อกับช่องสาวหลิง บ้านพีนคือเก่าไหมพี่น้องสบายดีดูโอ้ มื้อนี้พาอาเซินมาเลาะบุญบ้านพีนใต้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะน้อยหนึ่งเนาะว่า มันมีอีหยังขายแน่พ่อแม่พี่น้อง <laughs> แล้วก็สิพากันเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า เน่าบ่เออ ไปพ่อแม่พี่น้องไปเบิกไปส้มน้ำกันเลย ว้าวเมื่อกี้นี่กับบ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะดุดเนาะอาเซินก็ดึงอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย ฮะก็ ถือกันนะถือกันนะ อ่ะ <laughs> อย่าเผาดึกเด้อ <laughs> โอ้ย อ้าว อ้าว <laughs> โอ้ โอ้ยไม่ได้ยังสักอันนะนี่ โอ้ย มาก็สิดึกมา ดุยดุย เดี๋ยววะ เฮ้ย เออเออ
เป็นตัวเป็นลูกหวยตัวละ
ไปเต้นไหมไปเต้นไหม
เสียงโชคชะตาบารมี ให้ จับให้เสี่ยงเอาเด้อ
อ่านได้ไหมอ่านได้ไหมอ่านเอง
ถ้าได้มาวัดมาวาเนาะก็ต้องมี
<laughs>
มาทำบอกทำบุญเนาะไม่ออกเนาะบ่แม่นสิ
ไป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 
มาเที่ยวมา
บ่บ่อยาก โอ้ย แหลมแท้ๆไปหาไอ้กินซอยไป <laughs> มาพี่มาพี่ เข้าไปยังกันนะ เข้าไปยังเน่ เลาะงานบุญจ้าบ้านพีนใต้จ้าพ่อแม่พี่น้อง บุญกองเข้า อ่านวันที่สองหรือว่าเป็นมือสิบสามค่ำบ้านสลิงบ้านพี่เหนือก็จะเฮ็ดบุญกองเข้าคือกันเด้อ มาร่วมทำบุญได้เด้อพ่อแม่พี่น้องบุญกองเข้าเนาะ อันนี้เป็นวัดบ้านพีนใต้พ่อแม่พี่น้อง พาเซินกับพรไซมาลิ่นเนาะ
มาพี่น้อง ปีสองพันยี่สิบสี่
<laughs> ตกใจ ไปเลยถือแก้มนะ อันนี้เออ ไปเลยบ่ได้อีกเลยอ้าวกูอย่าสู้สัตว์ สัตว์ยามเลอกับบ่ได้แม่พี่น้องเอ้ยได้สปอนเซอร์อันเดียวเนาะ ไปไปไป
บ้องมาสุดท้ายแล้วลองกันโยน แบบลองโยนเลยนะ
โอ้ย อย่าลองอีกเลย เอาลองลองลอง เอาลองอีกบาทหนึ่งลองอีกบาทหนึ่งเพิ่นนี่บ่มีหยังดอกมามีแต่สันมากระปุ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้คือร้านเอออ่าแห้งแห้งแห้งเออหยุดก่อนไอ้อันจัดก่อนไอ้บ้านนึงอ่ะเออแนวนั่นล่ะบ่ะเอาไปเลยอู้เอาตัวมันกันนั่นดีกว่า
ตัวเลือดอะ
เอาสปริงซะไปสติงน่ะรู้จักบ่สติง
ปิ่งเนี่ย
นี่สติงอยู่ส่วนสีเหลืองๆนี่เออเออแกเอา
อยู่ทางเทิงมันก็ตื่นผู้ไทยบ่หลายพี่น้องเอ้ย
โอ้แกะยากเลยเนาะเชิญเชิญคือสิมอมคักบัดนี้เนาะเอออันนี้แหละพอแล้วพอแล้ว
เก้ายอด
โอ้
เอ้ยเนาะให้บูชาเพียงนี้
อันนี้เห็ดเส้นมาไหมพี่น้อง
ดีสิเชื่อ
ไปล้างมือปะ
เอออันนี้
เดินเดินได้ไปเลย
ปีสอง
ไปซื้อไปเลยแหละนี่ซื้อแว่นน้ำได้
ซอย
ปกติ
เลี้ยงไปไทยไว้เนาะเออปีสองพันสี่เนี่ย
เท่ป่ะน้องเหนียวมือน้องเหนียวมือ
ไม่ได้จะเอาหรอกให้เพิ่นเด้อเอาแบบพิเศษ
ใช่อย่างบริสนใจแม่แม่พี่น้องเอ้ย
เอาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเออมื้อนี้เพิ่นก็ยังแจก
ไปแบบผู้บ่าวน้อยแล้วไปผู้เดียวเลยเนาะ
เออ
อ้าวตามมันเด้
เออขอมาได้บ่ได้เรียก
หมุนไป
อ่าของเจ๊ไรเออพิเศษพิเศษ
แม่พี่น้องเอ้ยจะว่า
ขอเอามา
คนเปลอดื้อเรียรอเนี่ย
ท่าดึกว่าเออโอ้ยบ่ได้ยากบ่ได้ซ่าเออพ่อแม่พี่น้องขอมาเราบ่ได้ยากไปนะเออแล้วก็รอบต่อไปนี่ขอจะ
อ้ายเด้อ้ายเด้
เปิดคนครับ
ให้เอาเซินขึ้นสไลเดอร์กับโบขึ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้เต้นไปแหละผู้เดียวย่องย่องอยู่ เชิญเลยไปสิเลยไปลบลบลบสิเลยไอ้ว้าวไปอ้าวเกี่ยวมาหานี่อีกเลยโอ้ <laughs> พรใสไปเมื่อมานี่
อิหยังมาใส่
สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นบุญบ้านพีนใต้เนาะบุญกองข้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีกบ่โดนเนาะวันที่ยี่สิบปลายยี่สิบสองเนาะก็จะฮอดบุญบ้านสาวหลิงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะ